สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับเอิญนะคะที่ช่อง BK Center Car นะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถสวยๆ คันนี้เลยนะคะคันนี้เป็น TOYOTA HILUX VIGO นะคะ 2.5 ตัว E เกียร์ธรรมดาได้รถปี 2014 แท้ๆเลย พี่ๆท่านไหนที่อยากได้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ราคาคันนี้เพียง 285,000 บาทเท่านั้นเองนะคะค่างวดตัวรถอยู่ประมาณ 6,000 บาท 72 งวด พี่ๆที่สนใจ หรืออยากนัดมาดูรถนะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเลย 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ใครที่ชอบคันนี้นะคะ ซื้อเงินสดไม่เสียVAT 7%ด้วยเป็นรถบ้านเลยนะ ใครที่ถูกใจคันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปชม body ของรถคันนี้ รอบๆคันกันเลยค่ะ เอิญพามาชมนะคะรถรอบคันกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้า เป็นแบบ multi-reflector นะคะ กรอบดวงไฟนะคะ ไม่แต่งไม่เล้าไม่เหลืองไม่มีน้ำเข้าเลยนะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม โลโก้โตโยต้านะคะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ สวยมาก เขามีจมูกด้านบนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลย คันนี้เขาจะเป็นตัว cab นะคะ ปิดเปิดได้นะ ใครที่แบบกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานในช่วงนี้หรือหาก่อนปีใหม่นี้นะคะ แนะนำคันนี้เลยราคาเขาดีมากๆ เลขไมล์ตัวรถคันนี้อยู่ที่ 106,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ภาษีพรบเอิญดูแลให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ เรามาดูซีรีส์ยางกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นยาง 215/65 R16 นะคะ นี่ ตัวนี้เลย แล้วก็ได้ยางของดันลอปเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อต5รูแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะ เรามาดูโช้คด้านในกันบ้าง นี่ตัวโช้คด้านในนะคะ สวยเดิมเป็นสีดำแบบนี้เลย ถัดมานะคะสติกเกอร์โลโก้โครเมียมนะคะ Hilux อยู่ครบ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ อยู่ครบเลยภาษีนะคะหมดอีกทีปี 69 เลยนะนี่กระจกเดิมโตโยต้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานรอบคันเลยนะคะคันนี้ติดความรอบคันน่าจะอยู่ประมาณ 60 รอบคันนะ คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้โตโยต้าที่กระจกยังอยู่ครบแบบนี้เพื่อการันตีนะคะว่ารถสวยสภาพเกรด A รับประกันโครงสร้างให้อีกไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนี่กระจกเดิมหมดเลยนะคะ ติดฟิล์มมารอบคันเลยด้านหลังก็ติดมาแล้วนะคะ แล้วก็ วิทยุด้านบนนะคะอยู่ครบเลย แม็กไลเนอร์ด้านท้ายนะคะ เดิมๆเลยด้วย ถัดมาเรามาดูไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายตัวรถนะคะเป็นแบบฮาโลเจน ไม่แต่งไม่เล้าไม่เหลืองนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ ที่เปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้ Hilux ตัว E นะคะ อยู่ครบเลยนะ วีโก้แชมป์ก็อยู่ครบเลย นี่สวยมากๆ ออกรถกับเอิญนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่พอรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้เลย วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ของเอิญก็จะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะ แล้วก็ทำสปารถให้รอบคันเลยนะคะ ใครที่อยากมาดูตัวจริงนะคะ มาทดลองขับได้ด้วยนะคะ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเลยนะทุกคน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ปีใหม่นี้ก็เปิดนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ราคาเขาก็ดีด้วยนะคะทุกคนเพียง 285,000 บาทเท่านั้นเองนะ นี่รอบคันนะคะ กระจกเดิมๆเลย Toyota กระจกเดิมทุกบานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง โลโก้นะคะ Hilux ซ้ายและขวาอยู่ครบแบบนี้เลย เดี๋ยวเอิญจะพาไปชมภายในตัวรถของคันนี้กันเลย ไปชมกัน พามาชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ มาที่แผงประตูด้านข้างเขาจะคาดเป็นหนังนะคะ ตัดเส้นด้ายสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็จะมาพร้อมกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้แล้ว กระจกจะเป็นตัวนี้นะคะ กดซ้ายขวาได้ปกติ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะคะ นี่พวงมาลัยสี่ก้าน เบาะตัวรถเป็นเบาะผ้านะคะ สีเทาแบบนี้เลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคน แคปเขาสามารถปิดเปิดแบบนี้ได้เลยนะ นี่ให้เห็นหัวน็อตกันเลย โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังด้านหลังนะคะ ก็หุ้มมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลย นี่สวยมากๆ เรามาดู ตอนสตาร์ทรถกันบ้างดีกว่า นี่อันนี้คือดอกของกุญแจนะคะทุกคน แอร์แรงมาก คันนี้แอร์เย็นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว หน้าปัดเลขไมล์ตัวรถเพียง 106,000 กิโลเมตรนะคะ ไฟนะคะทุกอย่างยังขึ้นปกติดีนะคะ แล้วก็ไม่มีไฟโชว์ใด ๆ เลยนะ จอนะคะเป็นแบบ touch screen แอร์นะคะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้มีที่เขี่ยบุหรี่ที่ใส่สาย USB มาให้อีก 2 จุด มีที่วางนะคะ ใส่หลงใส่เหรียญนะคะ ตรงนี้ได้เลยแอร์นะคะเดิมๆแบบนี้ คอนโซลยังสวยแบบนี้เลยนะทุกคน มีในส่วนตัวไฟนะคะ นี่เลยอยู่ครบ ที่ใส่แว่นตาที่บังแดดนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ที่บังแดดนะทุกคนใช้งานได้ปกติเลยนะรถสภาพดีมากแอร์นะคะ เย็นปกติเลย นี่เขาปรับแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะนี่ ปรับได้เลย หัวน็อตรายละเอียดต่างๆ เดิมๆเม็ดอาร์คนะคะ โครงสร้างของตัวรถก็ยังดียังสวยยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ นี่ body ด้านในตัวรถนั่งสบายนะคะ ภายในตัวรถคันนี้เขาจะมีที่อิงนะคะ ด้านข้างมาให้พร้อมที่เก็บของสัมภาระด้านข้างอยู่ครบเลย ที่วางแก้วที่วางของจุกจิกเบรกมือนะคะ อยู่ครบเลยนะ มีถุงลมนิรภัยมาให้นะคะ คู่หน้าเลย ปลอดภัยขับขี่ ทางใกล้ทางไกลนะคะคันนี้ถือว่าครบจบเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้โทรหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะคะ ถูกใจนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะ รถคันนี้ยังว่างๆอยู่ นี่เดี๋ยวเอิญจะพาไปดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันด้วยเลยดีกว่า เราไปชมห้องเครื่องกัน พามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ B4D นะคะ อันนี้เอิญสตาร์ทรถอยู่นะทุกคน เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีมาแต้มสีจากโรงงาน สายพานตัวรถใช้งานได้ปกตินะคะคานด้านหน้าหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอด เม็ดอาร์คโครงสร้างรายละเอียดต่างๆ อยู่ครบแบบนี้เลย แบตเตอรี่นะคะ ก็พร้อมใช้งานเลยนะทุกคนนี่ หัวน็อต ต่างๆ เดิมๆน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมไม่เคยไขไม่เคยถอดนะคะ มีในส่วนตัวสติกเกอร์อยู่ครบเลย รายละเอียดต่างๆ โลโก้โตโยต้านะคะที่ฝากระโปรงหน้ายังอยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาหัวน็อตเดิมนะคะ เม็ดอาร์คหัวน็อตเดิม นี่คันนี้สวยมากๆ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของก็รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะ ทุกคนสามารถโทรหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้นะคะ เอิญพามาชมกับรถ TOYOTA HILUX VIGO นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ โทรหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอด้านล่างได้เลยนะ ถูกใจคันนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาชมรถแต่ละคันอีกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ถูกใจไว้ได้เลย ไว้เจอกันค่ะ